สวัสดีครับทุกคนนี่เรามาถึงที่นาแล้ว นะครับที่นา บ้านบนทอง ลมแรงมากลมแรงไหมน้องมอน ลมแห้งครับตอนนี้ นี่เรามาถึงแล้ว เราจะ ปิดปีใหม่แล้วก็จะไปอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 วันนะครับเนี่ยให้ทุกคนดูบรรยากาศ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศที่นี่ดีอยู่แล้วนะครับ นี่นะบรรยากาศรอบๆแต่ตอนนี้ลมแรง เรามี มิตรสหายอยู่ เนี่ยนะฮะลูกสาวก็2 คน น้องมอน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน นี่ก็ ลมแรงลมมันแห้งกว่าสุเทือ แห้งมากเดี๋ยวไปอยู่ข้างบน นี่แฟนกำลัง เราจะจัดตรงนี้แหละเป็นที่พัก
ซี่ไหมแม่
นั่นไงอยู่หน้ารถไงลูก นี่นะเรามาถึงเนี่ย
หอมเอาน้ำแข็งใส่กระติกให้หน่อยเอากระติกออกมา ต้องเอามาดู
ผมต้องเตรียม
คือตรงนี้มันเป็นเต็นท์
ใช่ กำลังเตรียมมองกินข้าวครับ
โยนอันนี้ทับเท้าตัวเอง มาไว้ตรงนี้
อ้าวมาเงียวใส่
จริงเหรอ
บอก ถอย อ๋อ
อันนี้จะเป็นแอ่งน้ำ แต่ว่าจะเอาน้ำไปไว้ข้างบน
อย่ามาหาเรียถ้วยเรียซ้ำนี้
ตอนนี้กำลังสิ เฮ็ดซุ้มครับซุ้มบริเวณนี้ เอาไว้นอนยามแลงนี่จะเฮ็ดซุ้มอยู่นี่ แล้วก็ เราก็จะกางเต็นท์ ยามแลง แม่นบ่ล่ะตั้งแต่
อันนั้นก็ได้ตัว
คือเอาไปกางเต็นท์เถียง
ยินบ่อยากกางเต็นท์บ่อยากให้มันล่มนี่เอาก้อนเฟืองนี่มาใส่นี่
เออเขาก็เสียวของเฟื่องนั่นน่ะเห็นนี่
แม่นบ่ติ
เอาก้อนเฟืองมาตั้งเลย
ใส่แล้ว
ตั้งเป็นสี่เหลี่ยม
ก็กางข้างใน
เออจักสองแถวนี่
เลย
ถ้าต้องไปนอนผู้เลี้ยงโลดมันจะบ่ได้แปลง
โอ้ยแห่งว่าบ่ตอบ
เออ
มันไก่
ข้ามที่
แดงจังหน่อยของนอนเลย
เนี่ยพี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเฮ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวที่เฮ็ดน้ำแรงกับจีนอนได้สุ่มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่ง
เอาอันนั้นมาลองสิ มันเอียง
เออไม่เป็นไรหรอก
เอามันเอียงง่ามอันกอขึ้นมันก็จะงอน มันไม่เป็นไรใช่ไหม
เราไปเอามาก่อน
มาเลือกวางอันนี้ก่อนระยะก่อน
ที่เรา
ไม่รักนะฉันจะเพราะลูกเธอ
จะแล้วง่ายเลย
ฟิลเตอร์ พี่ให้ต่อมาทำไมมันที่ไม่มีฟิลเตอร์
ให้คนดูเป็น
ว่าตัวจริงนะ ไม่ ว่าตัวจริงนะได้ไม่ค่อยน่ารักเท่าใด
ไม่ต้องไปเหลือเสีย
ถ้าเธอไม่รักรักฉันนั่นนะบอดูเธอ
ที่ไม่มีฟิลเตอร์ ดูกันไปว่าตัวจริงแล้วรักไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ไม่ต้องไปเหลือ
แน่ประมาณ
ระวังนะคะ
ข้างบ้านเรานี่แหละจะมาใส่
มันบางคน เพราะว่ารถแล่นแต่เกิดเขาบ่เฮ็ดง่าย
ตอนเรารื้อใส่เกาหลีเราน่าจะเอามาใส่นี่แหละ ทำไมมันเป็น มันต้องออกมาแล้วใช่ไหมตัวนี้
เออก็ไม่เป็นไร เขาก็เป็นขยักแบบนี้ก็ได้มันไม่หรอก ลมแรงมากครับลมแบบแรงจริงๆนี่ เรากำลังจะทำ เดี๋ยวพ่อให้แป๊บนึง เรากำลังจะทำซุ้มตรงนี้นะครับ คืนนี้เราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ นี่เราจะ ซุ้มตรงแล้วก็นอนตรงนี้ เป็นเต็นท์นะ นี่จะเป็นปีแรก ที่พาเด็กๆมา โอเคเดี๋ยวมารอดูอีกทีนะครับตอนเสร็จละ เด็กๆกำลังเล่นสนุกกันนะครับเย็นนี้เราจะมีตั้งกันอยู่นี้ พ่อมาไปหาเสือให้พ่อเนี่ย แม่ไปเดิน นี่นะครับเรากำลังเตรียม ไม่ใช่เขาดาวนะแต่เราจะนอนซุ้ม <laughs> ดูบรรยากาศ ตรงนี้ แล้วก็จะกางเต็นท์ข้างในนะครับ แนวนอนแนวนอน ถ่ายเป็นคลิปสั้นนาที2 นาทีเพราะว่า จะไปตัด เชื่อม ภาพตรงเลย กดถ่ายภาพ ระวังลูกระวังระวังน้องตก ระวังน้องตก
กลัวจริงอันนี้กลัวจริงเลย ดีนะดีนะโอ้ย
เราจะจักขัน สูงประมาณนี้
อาจจะอีกอยู่มั้ง
อันนี้เป็นบ้าน
ไม่ได้จะดีหรอ ไป ประมาณนี้พอดี
พ่อทำบ้านเลย
ครับ
ได้ไหม เดี๋ยวพี่
มานั่งลงเลยนั่งลง
ถ่ายไหม
สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทาง
เราทำบ้านมุมปราสาท กลางนา
ยังเสน้ำตั้งแค้นเจ้ารอ
สวย
มารอให้น้อง
แอบมาเล่นกับ
อยู่ข้างเด้งดึง
ได้ดึงได้ดึง ได้ดึงไป
เออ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  คุณแม่เดิน
เอา ดึงอะเด้งดึง
ไม่เป็นไร
ดึงอะเด้งดึงดึงอะเด้งดึง ดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง
โอ้
ไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้ว
หมามา
แม่โอ้ย
บ๊ายบาย
เออไปหาพี่ออม ให้มัน อ๋อเออโอเคพอดีกับข้างใน
หมูปิ้งค่ะ อันนี้ชื่อแปลกๆนิดนึงนะคะ เป็นหมาจรจัด มองหน้าเอ้ย น่ารักนะคะ อยู่ที่กลางทุ่งนาสวยๆอย่างนี้
เห็นหน้าอาย
นั่นแหละทุ่งนาพี่ โอเคพี่ไล่ให้อยู่ เจ้า
อยู่อย่างนั้นนะ
แน่นอนเลยนะคะว่า กลางทุ่งนาใครเนี่ยก็ต้องมีหมาใช่ไหม นาเราก็มีหมา หมาที่เราได้มานะคะ จะเป็นหมาสายพันธุ์ชิวาวานะคะ ก็ดื้อมากเลยค่ะ อันนี้เราทำร้านนะคะ นี่หน้าต่าง อาจจะซูมไกลนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าต่างวิวตรงนู้นกันค่ะ หน้าต่างตรงนี้ก็จะสวยนิดนึง
เอาไปนั่งไหมตัวนี้มันไม่เรียบ
โอเค มุมเรา
คือบ่เรียบถ้ากันจะไว้นี่จัง
กินแล้วนะ
เอาโวสิเฮ You feel
กินแล้วนะอัญญา
sister you want and dog ดิ อันนี้ก็จะเป็น น่ารักน่ารัก เริ่มน่ารักกุ๊กกิ๊ก
เอาเพลงเต้นหน่อยค่ะ
ยิงงงยิงงงยิง
อ๋อตอนนี้หนูไอ้นี่ของแม่เหรอเครื่องแม่เหรอ
หันหน้ามาสิ ยิ้มสิ อัญญายิ้มหน่อย อัญญายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มอัญญาหันหน้ามาค่ะเลยค่ะ ยิ้มบ้าง เฮ้ยกุ๊กกินเหรอยิ้มยิ้มแอคท่าแอคท่า
ใครเวียงนฤมลเนี่ยจิ๋วทำไมรู้จักเวียงนฤมลเลย
อันยิน อัญญาเอาใช่อันยิน อัญญาอัญญาหันหน้า
ทำไมหนูรู้จักอ่ะ
เยอะ
นัดกันอยู่สไลเดอร์
เหรอเพลงนี้เหรอ
ไม่เพลงอีกอันนึงอะไรนะ
แร่นะคะ
เอาเครื่องใครนี่
อันนี้ก็อันนี้กิน
เครื่องใครนี่
เครื่องนี้ เอ้า แบตหมดแล้วมั้ง
โอ้พ่อทำไม่มั่นคงสักอันเลยมันต้องคิดที่ให้มันมั่นคง
แม่หนูไม่เอาฟังเพลงแบบนี้ตอนเนี้ย
อ๋อเอาแบบหมดนะ
หันหน้ามาหน่อยพี่
เอาเขามาอีกนิดนึงบอกให้มันได้นั่งได้เนาะ
คุณอินเดียคะ เดี๋ยวไปแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย
ไม่แน่นสักอัน
สถานที่ <laughs>
ก็2 คูณ 4 2 คูณ 4 เมตร
ได้ปะ
แซมปิ้งนี่แซมย่าง
ยาก มีอันไหนบ้างที่ต้องใช้
โอ้มันอันนี้ตัวนี้มันผสมกันตัวนี้
เออแต่มันมายังไง
แมงอะไรนี่
มันกินนู่น
แมงกีนูนผสม
โอ้คือแตก ตีนแตกขาแตกหมดแล้ว
โอ้หรือเธอไปเห็นมันอย่างมันผสมกัน
ไม่นี่มันอยู่ตรงนี้มันมาจากไหนก็รู้
เป็นบาปมัน
มันกิ้งมาหรือเปล่า มันกิ้งมาจากนี้แล้วมันก็เดินมา
เออ เอานมกับน้องมาให้แม่ทำให้น้องหน่อยนะ จิ๋ว เอามานี่เร็ว เดี๋ยวคุมก่อนนะ เออเห็นมันปิดบัง หัวงอก
คุมทำไมแต่งอกก็สิปล่อยมันขาวเบิดหัวโลดล่ะ
อันเนี้ย เอาขนมมา ขนม
<laughs> ขนาดสูง
ยังไม่ได้ย้อมงอก
อยากได้อยู่ดอกผมขาวๆแบบขาวเบิดเลย
คุณมาสู้หามือเรา
แล้วเอาขนมไปข้างนอกดู